กลับมาอีกแล้วโมบายดีเจนเอ็กซ์ตาวอลวันนี้เราจะมาซองสกินใหม่ของสตาร์วอลที่จะออกมาในวันที่1 6ปีเนาะสรวบตัวที่เขามากก็คือตัวนี้อ่าซื้อว่าอ่าอ่านบา่ได้เนาะสำหรับใครที่อ่านได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเลยเด้อ ส่วนตวัวคิดว่าสกินที่เขาว่าไม่นี่รุ้สึกว่ามันสีง่ามตัวสามสกินที่ออกมาก่อนหน้านี้เนาะบ่วจะเป็นโมลเลลตอนอยู่ในเกมการเคลื่อนไหวแลวก็เอฟเฟกต์สกิลมันแบบคือมันง่ามไปเบิดนะแต่เทียบกับสามสกิลก่อนหน้านี้สามสกินก่อนหน้านี้รุ้สึกว่ามันจืดไปเลยส่วนฮีโร่ที่ได้ขอบคล้องสกินสตาร์ว์ม่นี่ก็คือคิมมี่เนาะคิมมี่อยู่ในตำแหน่งแคดดี้เมทเนาะส่วนตัวแล้วกค่อนของังพิดหวังเพราะว่าโมมักดินคิมมี่เนาะ ชิมมี่ส่วนตัวดินไปทั้งเบิร์11เมตรเนาะอัตราชนะแค่4 5เปอร์เซนต์กินตาวอออกมาไม่กะผิดบังหน่อยนึงเพราะว่าส่วนตัวกับมักแห้งยักไรเนาะแต่ว่าก็เป็นของชิมมี่ไปกะอ่าคือสิบเดืสดหรือล,ล่ะเพราะว่าบุคอยมากมมชิมมี่ป็นไดส่วนเอเจ็กสกิลกับชิมมี่ประมาณนี้ to be safe, please! Orders received! Time for a high-caliber shot! I've spotted the fugitive!